สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องขา เฮ็ดกับข้าวกินกันนะคะ กับเชฟกระทะเก่า เขาเจ้ามีแต่เชฟกระทะเล็กเนาะค่ะเนาะ เฮากระทะเก่าๆแหละพี่น้องเอ้ยค่ะ ที่ที่ขาวๆนี่คือน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูแช่แข็งค่ะ กระเทียมพริกพี่น้องขาใส่ลงไป ทุบพอบุบนะคะ ไม่ต้องทุบให้ละเอียด นะคะ พอบุบๆนี่แหละพี่น้องขา เอามาพัดเอามาเจียวให้หอมชวนกินก่อนนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เหลืองหอมแล้วเราก็ใส่นางเอกของเรื่องลงไปเลยค่ะ นี่พี่น้องขาใส่ลงไปหมดเลยนะคะ โอเค กลับไปกลับมาพี่น้องขา ไม่ใช่กลับอะไรนะคะ กลับกุ้งจ้า กลับไปกลับมาให้อร่อย จากนั้นเราก็เริ่มปรุงเลยนะคะ กับไอ้น้ำตาล รสผงรสดีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะคะ แล้วก็กลับไปกลับมานะคะ กุ้งเป็นตัวๆ โอ้โห น่ากินพี่น้องขา เห็นไหมคะ โอ้โห ผัดให้สุกเลยนะคะ กุ้งเนื้อเขาจะเด้งๆขึ้นมาเลยพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นกุ้งตัวเล็กนะคะ ไม่ใช่กุ้งตัวโตเท่าไหร่นะคะ ที่เราเอามาผัด ประมาณครึ่งกิโลค่ะ จากนั้นจะเติมซอสลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะคะ นางเอกของเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะ กะเพราค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมหอมพี่น้องค่ะ หอมชวนกินจริงๆเลย ที่สำคัญเราก็ค่อยๆปรุงนะคะ อย่าใส่เยอะ ถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะออกเค็มๆหน่อย นะคะ แก้ไม่ได้นะคะ เราก็ค่อยๆปรุงลงไป น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย จากนั้นก็ ใส่จานเลยค่ะ จากเชฟกระทะเก่าของเรานะคะ พี่น้องค่ะ ชิมดูนะคะ ชิมดู กินกับข้าวสวยร้อนๆ สุดยอด ทานด้วยกันนะคะ หรือกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้องค่ะ กินได้สองแบบนะคะ